ครับเออ
ตอนนี้ปีนี้ละครกี่เรื่องคะพี่ป้องคะ
ตอนนี้ถ่ายอยู่สองเรื่องนะครับก็เรื่องนี้ต้นร้ายปลายรักแล้วก็อีกเรื่องนึงชื่อเรื่อง วี ไอ พี นะฮะรักซ่อนชู้จริงๆอันนี้เราร่วมทุนกับทาง เอส บี เอส เกาหลี
อ่า
ใน Netflix มีนะ
อ่า
วี ไอ พี ลองไป search ดูมันจะมีอยู่แต่ไม่ต้องดูก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่า
spoil อะไรเงี้ยอ่าแต่เราทำเป็น
อ่าอ่าอ่า
cast ไทยเวอร์ชั่นไทยนะครับแล้วก็คือไม่ได้ ไม่ได้ก๊อปมาทั้งดุ้นอ่ะคือบทแล้วก็มาเขียนใหม่ให้มันมีความแซ่บแบบไทยแล้วก็ นักแสดงหรือการเล่าเรื่องมันก็มีหลายอย่างที่วัฒนธรรมเกาหลีกับเรามันไม่เหมือนกันคือเรามารื้อใหม่เป็นของเราหมดครับก็อยากจะฝากติดตามชมแล้วก็เรื่องนี้ต้นร้ายปลายรักก็นั่นแหละกับน้องเฟิร์น on air ทุกจันทร์อังคารฝากด้วยนะครับสองทุ่มครึ่งช่องวันครับ
กองละครตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่ป้องมันก็หลัง
ไม่เจ้าชู้และเมียเดียวอ่าถามก่อนเลย
อ่าไม่ keep character นั้นแล้ว
ผู้เล่นคือเวลารับละครใหม่อะไรเงี้ยครับ เพื่อนๆหรืออ่ะแม่แต่แม่ก็ถามว่าอ่าเรื่องนี้มีกี่เมีย
อ่า
มีเจ้าชู้อีกเปล่าอะไรเงี้ยคือเรื่องนี้ไม่ครับเรื่องนี้เป็นเป็นเป็นเล่นเป็นนายหัวเป็นทางหัวทางใต้ทางภูเก็ตนะครับแล้วก็มีธุรกิจอะไรอย่างนี้และจริงๆแต่จริงๆบทหนักเรื่องนี้มันมาทางนางเอกมากกว่าเหมือนเขาต้องเข้ามาหลอกบ้านเราอะไรครับคือต้นร้ายคือมาหลอกลวงกันแล้วจะดูว่า
อ่า อืม
มันจะไปรักกันได้ยังไงตอนจบอะไรเงี้ยครับโอเคเขาอาจจะเบื่อละคร pattern อะไรอย่างงี้นะซึ่งจริงๆอันนี้ไม่ใช่ละคร pattern นะครับเป็นแบบอ่านบทแล้วก็น่ารักมากๆแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศวิว วัฒนธรรมของภูเก็ตด้วยเพราะเราไปยกไปทำถ่ายทำไมเพราะเรายกไปถ่ายทำที่ภูเก็ตกันพอสมควรเลยนานเหมือนกันนะครับแล้วก็ทะเลสวยๆร้านอาหารคือทุกอย่างในภูเก็ตสวยมากๆครับ
เออ แสดงว่าแฟนๆจะไม่เห็นพี่ป้องไปใน character หลายเมียแล้วหลังจากนี้
ไม่ใช่ วี ไอ พี นี่ก็ไม่เบาอยู่ <laughs> แต่จริงตอนนี้สนุกมากเพราะว่าคือเราได้ไปถ่ายกันต่างจังหวัดบ่อยได้ไปลุยกันแบบ เขาเรียกอะไรร่วมทุกข์ร่วมสุขกันน่ะ
เออ
ถ่ายในเมืองไม่เยอะภูเก็ตก็มีปรานบุรีราชคือไปต่างจังหวัดหมดทำให้ทุกคนในกองทีมงานมันสนิทกันเหมือนได้ไป เหมือนได้ไปค้างไปแคมป์กันตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นบอกแล้วเป็นงานที่เหนื่อยมากแต่สนุกมากครับเป็นรับตื่นแล้วอยากไปกองเงี้ยมันสนุกดีครับอืม
เอออย่างพวกโควิดหรือว่า heat stroke อะไรมีผลกระทบไหมฮะตอนเนี้ยในกองอากาศ
โควิดแล้วผมก็เป็นในตอนสงกรานต์
เป็นไปแล้ว
<laughs> เป็นตอนนี้พูดเล่นเป็นตอนสงกรานต์อะไรเงี้ยก็ก็ผมเนี่ยทำเขาทำเขาต้องยกกองไปสองสามวันอะไรเงี้ยครับก็ไปติดมาช่วงสงกรานต์แต่คนอื่นเขาไม่เห็นเป็นกันเลยไม่มีไม่มีครับน้องเฟิร์นก็ไม่มีอะไร
เออ เออเออ เอาเหรอเออแต่ตอนนั้นคือยังไงไปติดเพราะว่าไปเที่ยวสงกรานต์หรือไง
ไปวันหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็ไปกับแก๊งเพื่อนแล้วแต่ผมไม่มีอาการเลยแต่เพื่อนที่ไปเนี่ยเป็นเป็นเป็นอ้าว
เออ ก็เลยตรวจหน่อย
ก็เลยตรวจอ้าวเป็นอะไรเงี้ยก็เลยเออก็เลยไป ไปหาหมออะไรครับแล้วได้ยามากินอยู่บ้านกักตัวเรียบร้อยก็ออกมาทำงานแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกไม่ค่อยแรงแล้วเนาะแป๊บเดียวก็หาย
เออไม่ค่อยมีอาการไม่ค่อยมีอาการอะไรแต่ว่าภูมิเราก็สูงเหมือนกันเนอะ
ครับ ครับไม่มีไม่มี ก็สี่เข็มนะครับแล้วก็เป็นอีกสองก็ใช้ได้อยู่นะ
เออ <laughs> ภูมิแน่น
<laughs> ผมแน่น
อย่าง heat stroke heat stroke
คืออะไรวะอ๋อ heat stroke เหรอ
เออ
จริงๆไม่ค่อยว่าเราเป็นเราเป็นคนไทยแล้วเราก็ชินแบบแบบอากาศแล้วนะแบบมันมัน
อากาศ
มันห่วงหมามากกว่า <laughs> ห่วงหมาที่บ้านมากกว่านะเพราะหมามีขนนะไม่รู้มันจะ heat stroke หรือเปล่าแต่จริงๆผมว่ามันก็ มันก็ร้อนจริงๆแล้วก็รู้สึกมันก็ร้อนมากขึ้นกว่าตอนเราเด็กๆอะไรเงี้ยเนาะเออใช่โดยเฉพาะเรื่องนี้เราก็ถ่ายทะเลถ่าย outdoor ตลอดอะไรเงี้ยครับก็ผมว่าง่ายๆกินน้ำ แล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีนวัตกรรมใหม่ๆเยอะไอ้สเปรย์เย็นก็ช่วยนะสเปรย์เย็นแล้วก็กินน้ำบางทีก็อะไรพึงเอาน้ำแข็งมาลูบๆ <laughs> ไม่ใช่จันทรานะหมายถึงว่ามารู้ให้มันเย็นๆอะไรเงี้ยให้มันสบายๆอะไรเงี้ยผมว่าผมว่าเราเป็นคนไทยจริงๆเราก็ชินอากาศร้อนอยู่แล้วแต่ก็ถ้ามันร้อนมากขึ้นมากขึ้นก็ต้องดูแลตัวเองอยู่ในร่มอะไรเงี้ยครับแต่บางทีหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ ต้องทำตัวเองให้แข็งแรงเป็นทางเลือกสุดท้ายนะเพราะว่าแก้อย่างอื่นแก้ได้แก้ให้ตัวเราเองอะไรเงี้ย